คำเตือน AI วิเคราะห์ข้อมูลฟุตบอลอัปเดตผลของวันที่ 26 กันยายน 2024 ทีเด็ด 3 ตัว ประจำวันที่ 27 กันยายน 2024 มาเริ่มกันที่คู่ที่ 1 ในรายการอังกฤษพรีเมียร์ลีก อาร์เซน่อลเจอกับเลสเตอร์ซิตี้เวลา 21 นาฬิกา มาดูสถิติของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของอาร์เซน่อล 20 นัดหลังสุด ชนะ 13 เสมอ 4 แพ้ 3 ยิงประตูได้ 39 ประตู เสียประตู 15 ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้ 20 นัดหลังสุด ชนะ 8 เสมอ 4 แพ้ 8 ยิงประตูได้ 29 ประตู เสียประตู 22 ประตู สถิติการเจอกันทั้งหมด 5 ครั้งหลังสุด ทางฝั่งของอาร์เซน่อล ชนะ 5 เสมอ 0 แพ้ 0 ยิงประตูไปได้ 12 ประตู เสียประตู 3 ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้ ชนะ 0 เสมอ 0 แพ้ 5 ยิงประตูไปได้ 3 ประตู เสียประตู 12 ประตู ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน 5 นัดหลังสุดของอาร์เซน่อล ชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 0 ยิงประตูไปได้ 14 ประตู เสียประตู 3 ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้ผลงาน 5 นัดหลังสุด ชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 ยิงประตูไปได้ 9 ประตู เสียประตู 6 ประตู มาต่อกันอัตราการได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของอาร์เซน่อล จบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 45%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 55%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 1.95 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 0.75 ประตู ต่อด้วยทางฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้ จบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 60%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 40%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 1.45 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 1.10 ประตู โอกาสของทั้งสองทีมในเกมนี้ โอกาสชนะของทางฝั่งอาร์เซน่อลจะอยู่ที่ 60%ส่วนโอกาสชนะของทางฝั่งเลสเตอร์ซิตี้จะอยู่ที่ 15%ส่วนโอกาสเสมอกันของทั้งสองทีมในเกมนี้จะอยู่ที่ 25%มาต่อที่ค่าเฉลี่ยการยิงประตูในเกมนี้ของทั้งสองทีม ค่าเฉลี่ยยิงประตูได้ในเกมนี้ของฝั่งอาร์เซน่อลอยู่ 2.00 ส่วนค่าเฉลี่ยยิงประตูได้ในเกมนี้ของฝั่งเลสเตอร์ซิตี้จะอยู่ที่ 1.00 โอกาสที่จะมีประตูในเกมนี้สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 45% AI คาดการณ์ผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ให้มองไปที่ฝั่งของทีมอาร์เซน่อล มาต่อกันที่คู่ที่ 2 ในรายการอังกฤษบุนเดสลีกา เยอรมัน บาเยิร์นมิวนิกเจอกับไบเออร์เลเวอร์คูเซนเวลา 23 นาฬิกา 30 นาที มาดูสถิติของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของบาเยิร์นมิวนิก 20 นัดหลังสุด ชนะ 15 เสมอ 2 แพ้ 3 ยิงประตูได้ 60 ประตู เสียประตู 22 ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของไบเออร์เลเวอร์คูเซน 20 นัดหลังสุด ชนะ 11 เสมอ 6 แพ้ 3 ยิงประตูได้ 46 ประตู เสียประตู 29 ประตู สถิติการเจอกันทั้งหมด 5 ครั้งหลังสุด ทางฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 ยิงประตูไปได้ 8 ประตู เสียประตู 8 ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของไบเออร์เลเวอร์คูเซนชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ยิงประตูไปได้ 8 ประตู เสียประตู 8 ประตู ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน 5 นัดหลังสุดของบาเยิร์นมิวนิกชนะ 5 เสมอ 0 แพ้ 0 ยิงประตูไปได้ 25 ประตู เสียประตู 5 ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของไบเออร์เลเวอร์คูเซนผลงาน 5 นัดหลังสุด ชนะ 4 เสมอ 0 แพ้ 1 ยิงประตูไปได้ 15 ประตู เสียประตู 7 ประตู มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกจบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 75%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 25%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 3.00 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 1.10 ประตู ต่อด้วยทางฝั่งของไบเออร์เลเวอร์คูเซนจบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 75%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 25%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 2.30 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 1.45 ประตู โอกาสของทั้งสองทีมในเกมนี้ โอกาสชนะของทางฝั่งบาเยิร์นมิวนิกจะอยู่ที่ 55%ส่วนโอกาสชนะของทางฝั่งไบเออร์เลเวอร์คูเซนจะอยู่ที่ 30%ส่วนโอกาสเสมอกันของทั้งสองทีมในเกมนี้จะอยู่ที่ 15%มาต่อที่ค่าเฉลี่ยการยิงประตูในเกมนี้ของทั้งสองทีม ค่าเฉลี่ยยิงประตูได้ในเกมนี้ของฝั่งบาเยิร์นมิวนิกอยู่ 4.10 ส่วนค่าเฉลี่ยยิงประตูได้ในเกมนี้ของฝั่งไบเออร์เลเวอร์คูเซนจะอยู่ที่ 2.40 โอกาสที่จะมีประตูในเกมนี้สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 85% AI คาดการณ์ผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ ให้มองไปที่ฝั่งของทีมบาเยิร์นมิวนิกมาต่อกันที่คู่ที่ 3 ในรายการอังกฤษพรีเมียร์ลีกวูฟแฮมตันเจอกับลิเวอร์พูลเวลา 23:30 น.มาดูสถิติของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของวูฟแฮมตัน 20 นัดหลังสุด ชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 13 ยิงประตูได้ 24 ประตู เสียประตู 41 ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของลิเวอร์พูล 20 นัดหลังสุด ชนะ 14 เสมอ 2 แพ้ 4 ยิงประตูได้ 43 ประตู เสียประตู 19 ประตู สถิติการเจอกันทั้งหมด 5 ครั้งหลังสุด ทางฝั่งของวูฟแฮมตัน ชนะ 1 เสมอ 0 แพ้ 4 ยิงประตูไปได้ 4 ประตู เสียประตู 8 ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของลิเวอร์พูล ชนะ 4 เสมอ 0 แพ้ 1 ยิงประตูไปได้ 8 ประตู เสียประตู 4 ประตู ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน 5 นัดหลังสุดของวูฟแฮมตัน ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ยิงประตูไปได้ 7 ประตู เสียประตู 9 ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของลิเวอร์พูลผลงาน 5 นัดหลังสุด ชนะ 4 เสมอ 0 แพ้ 1 ยิงประตูไปได้ 14 ประตู เสียประตู 3 ประตู มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของวูฟแฮมตัน จบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 60%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 40%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 1.20 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 2.05 ประตู ต่อด้วยทางฝั่งของลิเวอร์พูลจบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 60%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 40%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 2.15 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 0.95 ประตู โอกาสของทั้งสองทีมในเกมนี้ โอกาสชนะของทางฝั่งวูฟแฮมตันจะอยู่ที่ 17%ส่วนโอกาสชนะของทางฝั่งลิเวอร์พูลจะอยู่ที่ 67%ส่วนโอกาสเสมอกันของทั้งสองทีมในเกมนี้จะอยู่ที่ 16%มาต่อที่ค่าเฉลี่ยการยิงประตูในเกมนี้ของทั้งสองทีม ค่าเฉลี่ยยิงประตูได้ในเกมนี้ของฝั่งวูฟแฮมตันอยู่ 1.30 ส่วนค่าเฉลี่ยยิงประตูได้ในเกมนี้ของฝั่งลิเวอร์พูลจะอยู่ที่ 2.50 โอกาสที่จะมีประตูในเกมนี้สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 60% AI คาดการณ์ผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้ให้มองไปที่ฝั่งของทีมลิเวอร์พูลสรุปผลวิเคราะห์ข้อมูลฟุตบอลวันนี้ ประจำวันที่ 28 กันยายน 2024 คู่ที่ 1 ให้มองไปที่ทางของอาร์เซน่อล คู่ที่ 2 ให้มองไปที่ทางของบาเยิร์นมิวนิกคู่ที่ 3 ให้มองไปที่ทางของลิเวอร์พูล